ตอนคลิสองครับอจโคภะคาวาภีขัวมันเตสรเยภูยีนาภูเชเวทศทรุกทาตุสุเทวตาสันิเวตาหรติตถาคตังทศนาภีขุรัองขันใายาเยปิเตภิเขเวเิสุงตินมัทานางทันโตสมถสัมพุทธาเตสามปีพนตานางเอตบรมเยวิเยวตาสันนิเบตาเิสุงเสธายิมายหังิราหิเยปิเตภิเขเวปวิสันติอนาคตมทานนางทันโตสมถสัมพุทธา เตสามิวหันตานังเอตปะละเมเยวะเทวะตานิเปตาภวิสังติเตยถาอิทไมหังเอตตาหิอัจฉิขิตามิภวิขเวเทวะกายานังนามานินิกิเตยสาหิภวิขเวเทวะกายานังนามานินิเทศิตะสามิภวิขเวเทวะกายานังนามานินิตังสังฆาสารุกังมณสิกโลธะภะติตะสามิติเอวะหันเตติโพเตปิภูพะโตปะจะสุสุมภาวะเอตตะโวจะสิโรคมนะกะสามิยะทะภูมาตะหะสิตายเอย เยสิตาหิล่ะครับบาลังบาหิตาตาสมาหิตาปทูสีหาวินณินาโลมังสาวิษณุพุโณทานธรรมสาสุทธาวิสณ์นิมมนาวิลาสีโยไปลลเตดตะวะวิเนกาเปิระวะตะเรตโตเป็นคาสาวะเกสานิแลเตเสลวกายาภิกันตาเตวิชานาเถรพิขโวเตจะอาตบรมมากับลุงสุตวะปุธาสาวาสังเตสัมปาตุสุญนาณอมนุสาสนาทาสานังอะเปเกสะตมาทาคุงสาสังอาทาสัตติลิงสาตังเอเกสะหาหัสานังอมลุสานมาสุสงะเปเกนันตมาทาคุง ติสาสัพภาปุตตะอะหุ้จันจะสัพภะอภินญาเยากิตวานนาจักขุมาตะโตมิสัทสาสาวเกศาเนื้อเต๋อเทวกายาปิกันตาเจวิชานาตะพิกาวะเยวหังกิตติสามิกิลาหิอนุปัโซสัตตาสาวยาคาภูม่ากาปิระวะตวัยที่ม e, ันโตที่มันโตวันนั้นตัวอะไรโนโมทัมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติจึงว่นางสาสาเหมนวตายยาขาน้านาตะวนนิโยที่มันโตที่มันโตวันนั้นตัวอะไรโนโมทัมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติจึงว่นางสาตากิลาเตสา ยากขานอนตะตนยนโอิมันโตชิมันโตวันนั้โตสนโโมทัมานาภกาามพภิกขุนังสมติวังอิเจเตโสลหัายากขานอนตะตันยโอิทีมันโตชิมันโตวันนมันโตสนโโมมานาภกามุงภิกขุนังสามติวังเตาหัสตาอยากขานอนตะตนยนโอิทมันโตชิมนโตวันน้นมนโตสนโโมทมาพาภกามุงภิกขุนังสามิติงวังอุมจิโสลาัสสาอากนนวันยนิโยมัสัตชิสัิโยนังสั้นมัสันนไโนโมปัศิกษามโก สภาค้าสมิติมวัังปุจมาจาริสังราชายาลาโฉภทาติคันธภานางอารทีปิณิมาราชายาสิโสปุตตาปิจาสภาโวอินทนานามาภะภัยที่มันโตที่มันโตวันนวันโตสาสิโนโมทมานาภิก้ามุงภิกขุนังสมิติณวัณังทาคินาจาริสังราชาวิลุหโหตประสาติคุมพันธานางอารทิปิณิมาราชายาสิโสปุตตาปิจาสภาโวอินทนานามาภะภัยที่มันโตที่มันโตวันนวันโตสาสิโนโมทมานาภิก้ามุงภิกขุนังสมิติณวัณัง ปัจจุบันเดชังราชาวิรูปโคภาษาสตินาคานังอาทิตย์ปิมหายราชาสัสโสปุตตาปิตาสภาวะอินทนามาหาปลายทีมันโตชื่มันโตวันนมันโตใสิโนมุทมานา อภิกามมุนีภูคุณังสัมมิติงโณนังอุตตรานิสังละจาคุโลตตะลัจฉิยะขานังอะติวิราจาเยโสปุตตาปิจะอัสสภาโวอินินะนามังปะลาวิสิมันตอสีมันตอวันตอสีโนมหาธะมานาอภิกามมุนีภูคุณังสัมมิติงโณนังโวลิมัยสังตะละโททังเยนะลุนหะโกกะชะมีนะรูปะโคคุโลอุตตรานิสังฉัตตาโลเตมหาราชาสัมมันตาเจโรอิสาธะทัลละมานาอะถังสุวะเนกาปิละวะทะเว เจสังมายาณเนโอทาสะคูวันเิรในกาสศามายาคูเทนถุเวนเทนถุภูตเจวิุตโตสะจันโนกามิเสถโทจิกินโนมันตุมนมันตุจาปปนาโทโอมันโยตเทวสุโตจามาตติจิตตเทโนจะคันทัพโพนะโลราชโรแลโลราชาสโนสะโพอาคูเป็นสิโคเจวติมพะรูสุริวาสสาเอเตจันเยจัราชาโนคันทภาสาลาชิพิโมท ສາລາຊຸພິໂມທະມານາພິກຂະມຸພິຄູນັງສາມິຕິງວະນາອະຖາຄຸນາປະສານາຄາເ বে ສາລາສາທາຈກາກໍາະລາສັດຕະລາອະໂພໄປຍາຄະສະຍາເທບຍາມຸນາຕະລາທາຈາຄຸນາຄາຍເດໂນເອລາວ anno မဟာນາໂຄໂສປະສາມິຕິງວະນາຍິນະຄະລະສີສໍສາລາອັນຕິພາດີຊາປາຄິ วิสุทธิสักภูเวหายธาเตวนามาจปาตาสิลาสุปันนาอิสิเตสนามังอภิยันตะแทานาขราชานามาสิสุปันาโตเคมกาสิปุโทโฉนหาวาใจอุปบาวายันตานาหาสุปันนาสมังคังสุปุทังสิจาวิหาเทนะสมปุทังอสุราสิตาภาตโลวัสวาเตอิติมันโติสัสิโนกาลกันชามาริสมาสุราธนเวกัสาเวปเจติสุจิจิจะบหาลาโทนมุจิสาสหสตันจะปภริปุตานังสาเพเวโรจนามกาสันในหิเบวา ภลิงเสนาลหุปตะวันวาขมุงทมเยืธาเนผัดทันเตปีขูนังสัมฤติงวะนีงอาโปจะเทวาปตะวีจะเทโชวาโยจะทาขมุงกุนาวาลุนาเทวาสมุติจะสาละสายเมตากัลลุนากายิกาอาคูเทวาสัชินโอจะเสติสารากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอิชิมันโตชิมันโตวันนวันโตสัชินโอโมทัมนาอภิกามุงภิกขุนังสัมิติงวะนังเวณฑูจะเทวาสาลีจะธรรมะจะทุเทมาจันทศูปิสสาเทวาจันเทมาคูบุลาคิตาตุยาสุปมสสาเทวาสุยามาคูบลาคิตานัคตานิบุลาคิตว่าอา พระกาลสูนังวัตโวเสโทสาโกวาคาบลินเทโธไเตะราคายาสพเพนนตตวันนิหนยที่มันโตที่มันโตวันนมันโตสินโมมานาภิก้ามุงิกูนังสมิติงวนังอาาคูสาภูเทวาชลมาคิสิขาลิวะลิจักาเจโรชาจอมาผูปัิภาสิโนวะุนาสาธรรมาจ่ตุตาจานีสกาสูเลยยาจุาอาคูวาคูเทเนสิโนเสเตะรากายา สาเพาะนนะาตะวันนี้หน่วยชื่มันโตชื่มันโตว,วันววนมันโตาสินโนมอถมานาพีกา้ามูศีรูนังสมเิงกนังสม่นสมานามหาสมา,า,มานามมนุษสามนุษสุตมาขีธาปปุตติกาอาคูอาคูาคมนปุตติกาทาคูเรีวเทวา เยจโรหิตวาวสิโนปารักามาว่าราคาอาคูเทวาสิโนเทเตลากายาสเพ็นนาเตโนอิชิมันโตชิมันโตวานโนโตไซโนหมดถมานาผีก้ามุมผีขูนั่งสมิจิงกนา่สุกากาลุมหานาอาคูเวขาสุวทายข้าพโมขาอาคูเทวาเจคณะแตสมาตาหาลักษามิสการสิโนแต่ยังอาคาประชุโนโยยิสาพิวาสติเซเตหากา เสรีราคายาสาเพนันนาตวันนิโนยช่มัมโตใช่ไหโตวันนู่นโตวันโนมโทมานาผก้ามงผีโข่นังสมิจิงว่านังเขมียาตุจายามาคตกาเจสาสิโนสามิจกานงเศรษาช่วยนามาจาสวันิมาิโนอาโทาภูเป็นมิตรเสีราคายาสาเพนันนาตวันนิโนยที่มัมโตใช่ไมโตวันนู่นโตสาสินโนโมทานาผีก้างผิค่นังสมิจริงว่านังเเีเสวนิกายาสาเพนันนาตวันนิโนนามาเวนขันชุเยจันเยเราทาภูจะวจวมา อวุธชาติมาขีร่งขอขัดีนานาสวาร่มือถาวนาคจันทวาสิตัังสุภามาปรมโตจะบูตายมมาตสางกุมาโลติโยละรามิจริงวหนาสารสมโลกนังมหาพมาปนจิตดีวนชื่อมันโตทีสมากายโยสาริโสเตอิระอาคูปเจคุวิโนเตสันมาตตอาคาหาตัวบวาริตเตลัเติกันเตติเดเเวสุขมเกมาลาเซนาฟิกามิรัสสกานสามัญทียังอิจาันาัาราราเนะันม ราเคนะพันธมันทุโวสมันตาเป็นว่าเลสมาโวมือเจตโกจีนางอิติตาธรรมะเทโนการาเทโนโอปิสิปานินาตมหัจฉารังกตะวานะาเคระวันจะท้าปุสโกเมโตรทนายตัวสบิจโกตถาโสปัสจิทาวาสิสังกุโทสยังเกษตรจะหาฟังพญายาคิดวานะจะกุมาตัวสงสัทธาสาววเศษนีนิลเตมาเสนาภิกันตาเจวิชานาสติปะวุเตจาตะปบมังกรุนสุดวัฏฏะสาสนาวิตสาหิปะบข้ามุเนสังโนมังปิอินชยุงสเพวิสาสังขมาพยาติตาริโนโมทันติสปุเตหิสาวกกาเตให้นสุตตารติ สบิบเอ็ดบรสุนังคลาสุตังเสวนาจะพาอนังปัิตาันะจะเสวนาปูชาจะพูดอนีอ่อานังเอตมังคัลมุตมังปฏิรูระเทสวะโสจะปูเปจกกะกตปุญตาสัม อาตะสัมมาปณิจฌาเอตมังคลมุตมังังสจันดสิปัญชวินัยวัดสิกิตสุภาสิตาจาวอตมังคลมุตมังมตาปิุกัตานาปุตตะลาสังวนาภุลาจะกรรมตาเอตมังคลมุตมังทานันจะทำและจะริาจะยาตการนันจะสังฆวานาวาชานิกรรมานีเอตมังคลมุตมังอาลวิรตปปามาจะปานาจะสัมยมวะโทสุเอตมังคลมุตมังฆาลวจนิวาตะสัมตุทิจะกระทยตากาเรนะทำมองนงเอตมังคลมุตมังขัน เอกธังมขละมือธรโพวเษียจาสัจจานะสตวสานิพานะสาจิิเลียจะเอกรมขัละมือธรรพุทธสาสโลกธรรมมหิตตังยานะกรรมติโสกังวิสังเขมังเอกธรมังลมอรเอานิกัตวานะสาวพาวาชิตาสาพาตโิงาฐานที่านเตมังขมุตธมัิสิบสบทสวดรัตนผลิต ยังกินชีวิตตังอิทวาอุลังวาสะเคสุวายังและตนณามณีตังนั้นุสมังอดิสสาอเตเนิธรรมภุเถระตัณหามณีตังเอเตสัตเตนะสุวัติโหตุขยังวิลาคังามตังมณีตังยัสขาสขาสักาญุณีสมาหิตตัวนัตเตนธรรมินะสมาติกินฑีธรรมิธรรมเมละตัามณีตังเอเตสัตเตนะสุวัติโหตุยำภูตเสธโผลริวันนี้จริงสมาธิมานันงแต่ในการนี้มาผลมาทินาเตนสมมนิวิเชตีธรรมิธรรมเมละตัามณีตังเอเตสัตเตนะสุวัติโหตุเยสุปะ พุขลาอุอตารังคัสาจะตาเอตานิขานิโหติเตทากินยาสุกัตตาสาสาวกายเ,เตยสุถินานิมภพลานิอิธรรมิสังเคระระนังบันิตังเอเตนะสัพเจนะสวัสจิโหตุ เยสุปยุตตามภาษาท่านเห็นนี่การมโนโคตัมสาธามิเตปฏิปตะมัทางวิเายหาธามุธานิพุติพุนธรรนายทำมิสังเกตแล้วตนังมณีทางเอเตนสัตเจนสวัตดิโธทุกขีนังกุลานังนบังนาชิสามเวังวิลาตะจิตายะติเกวภวตมิเตกินังพิชาอวิโลุนิสันนันิพันธิศีลายะสายยปรติโวอิธรรมมิสังเกตแล้วตนังมณีทางเอเตนสัตเจนสวัตดิโธทุสิบสามบทสวดท่าบดสักศักด อัตตาวเวชิตังสยโยอยาจาย,ยังอิตาลาปชาอัตาาตะทันตัสสะโพตัสสนิจังสัญญะตะจาริโนเนวะเทโนคันทพโพนมาโลสาพภม,มุณาชิตังอภัสชิตังกายุลาตถา,าลูป,ปัสสะสันตุโนสิบสิบบุษชกเกศโพธสุ ภาษิตตมิถังเิตเตนะควตาชานตาปะปัสตาอหาาตาสมตัมมาสัมพุทเทนะเอตัตุมเหมาอนุสเวนะมาปลามะลมาปะลายมาอิติกิลายมาปิตะกะสัมปะหานินะมาตักะเหตุมานายาขะเหนะมาอาการะปะลิวิตะเกนะมาทิฐินิชานะขันติยามาภะพะลูปาภะพะลูปะ,พะ,พะ,ล,ปะปลายมาสามโนโนขะลุยะธาตุเมเห,เห อัตนาวะชาเนยญาธาอิเมธมากุสลายอิเมธมาสาวาชิอิเมธมาวิญโยคาราหิตาอิเมธมาธรรมตาสมาธินาอหิตายะทุขายะสังวัตันติอัตตุเมเหปาชะเยญาธาอิธาตุเฮอัตนาวะชาเนยญาชาอิเมธมากุสลายอิเมธมาอนาวัชัยอิเมธมาวิญโยภาสาไทยอ Th ิเมธมาสมมาตาสมาธินาหิตายะทุขายะสังวัตันติอัตตุเมเหอุปสัมปัชฌะวิหารยาธาติ สิบห้าวสวดอุปนิยสุตอุปนิยติชีวิตธรรมาปมายุ่งฉลุบันิตะศาสันติฏานาเอตังพยายามมาในเนเปขมานโนปุญญาในไก่ลาธาสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตธรรมาปมายังฉลุบันิตะศาสันติฏานาเอตังพยายามามาในเนเปขมาโนโลกามิสังปชะเหสันติเปโขโยธะกายเยนะทังยะโมวาจายะอุตเจรสาดังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวามาโนปะกโลติปุญญังธรรมโมหเวลคติธรรมจาริงธรรมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนาทุขติงปัจจติธรรมจารีสาเพสังขารานิจาติธาปัญญายปาสติธานิพินติทุเคสมโควิสุทธิยาสาเพสังขาราทุขาติธาปัญญายปาสติธนิพินติทุเคสมโควิสุทธิยาสาเพธรรมาอนัตตาติธาปัญญายปาสติธนิพินติทุกเคสมโควิสุทธิยา สิบหกประสวอกกดอปันกกาานาคชาดกอปันนาคทานเมเกทุติยังอาหุตากิกาเอตาทานยาเยเมธาวีตังคันเหยยะอปันนาก,กังผภูเวสานังยานติภะะตานิวนานิจะอาละมลขุขเตตยานิมนุษสาพยา อาจิตาเนตังโคสานังเขมังเนตังสามุตตังเนตังสมาคัมมาสัพพุกขาบมุจติโยจะุูธันจะธรรมันจะสังขันจะสังนังขตโตจต้าเลสาต่านิสัมมาปัญญาจะปัสติถูกขังถูกขาสมุตปาทางถูกขาสัตจะอัตติกมังอริยจะาทังกิกังสุโขปัสสะมาคามิหนังเอตังโคสานังเขมังเอตังสามุตตังเอตังสมาคัมมาสัพพุกขาบมุจติสิบเจ็ด บทสวดพระเทวรัตคาถาอติตังนานวาเขาไม่ยันรับปฏิคังเขียนนะครับงบุคคลไม่ความคำในถึงที่รุ่งแล้วไม่ขอหวังที่ยังไม่มาถึงและอติตังไมฮินันตางปัจังจานะครับต่างถึงในรู่งไปแล้วถึงนั้นก็มีเวลาไปแล้วและที่ยัไม่าถึงก็เป็นในยังไม่ถึงปัจจุบันนันจจโยธรรมาตถะถาติกษุปิอสังขีธกุปังตังวิธรรม นอกนูกออน้นก็วเย่กบุคคลห็นแจ้งทำไปดวนไม่ง้ยังไม่ควรจะนำน,น,นั้นได้บุคคลนั้นม่มีอะไรทำนั้นเมือให้ผูกมงเถิดอาเชยวากีิจะมาตับปังโกชนะน,น้นัเองทำความเพียรเสนเนี้แหละรลอยู่รูวามตายในมันพุง่งในจำนวนสงตังตีน้ำหางน,านาม,มาจุนาพาอ,พอนกนเพีงมาจุราทีมีสานานั้นย่มมีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตปีงอารัตามทันนาวพะเทกาลาโตตีสัตตตนตอจิตเติมุนิต,ติพรต้อมมือดีเพื่องบย่อมเรียการคนลผู้ม สิ 8. บแปสวดปินหาปจัจจวคณนาปาถาแป ชะลาทำโมไม่หิชรานตีโตเลยความแก่เป็นธรรมดาจะลุ่มหง่แก่ไปไม่ได้พยาพยาธิทำโมไม่หิพยาธิงนนตีโตเควมจ็บไข้เป็นธรรมดาจะลห่เจ็บไไปไม่ได้มาลาทำโมไม่หิเมลาอันตีโตเลยความตายธรรมดาจะลมห่ตายไปไม่ได้แต่เพยเมบีหิเมนาบยนานาภาวนาภาวโมลาชะเราต่างเพราะจต้องได้รับผัดพาจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสักโมไม่หิกรรมไทยโไมตนี้กรรมัิธุกกรรมปฏิทานโนยังมีกรรมเป็นของตนมีกรรมวิีพืผลม ยังกำลังกับด้วยสามีคดยานังวาปะะกังว่าแตสาทยายาโทรภริสามีเราทำการะไรไว้เป็นบ่ญหรือเป็นบบเราจะเป็นทยายาทกว่จ้จงได้รับผลของกมน,นั้นสื่ไปายเอวามเห็นทีอ,นอภินัปทบุวหิตอังังทั้งหลายเพื่พี่ายนีทุกวันทุกวันเทินสิบเกาทสวดเทวดาอยู่ใชนชะคาถา สุขาป่าตาเจนิสุขาพยาป่าตาเจนิพยาโสกาป่าตาเจนิโสกาหุ่นตัวสัพเพปิปานิโนยตาว่าจ่ามเพสสามะนางปุญญะสามะนางสัพเพเดวานุโมทันตุสาวสามปติสิทธิยาทานังนาท่านสุสาไทยสีเรื่องหันตุสาวะพะธาภาวนาพิราตาหุนสุขาชันตุเทวตาพัตตาสัพเพปุทาปราป่าตาปเจกนันจะยังพลังอท่านตาโนเจเตชชนราขั้งพันธามิสาวพาโซ ยี่สิบบทสวดเทวดาไปทานนะคะทาท่านทำยังไม่ทานนะคะทา่าโยมมันจะ,ะานมาเต่ ยาเทวะตาสันิวิหารวาวิสณีทูปเอกทะเลโคทิเลติหิงติงตาธรรมธาเน้นวันถโกูชิตาเถริงกัลนเดทาเวอามันตะเลเสลาจะมาชาน้วกาจะมีขสาลามีการานปฏิบูรภารกามาใจเทสานิคมาจิสลาสปานภูตานวิทาันถชลารปุจายติลังสัมบ่าสังเสตาโาวปิกานิยานิกังธรรมวาลังปัญิเตสะเพรปิโุคาสกัลนสังไายังถาจุยยังสัทางธรรมธรรมธาลาจะบุคคลาสังขวัตาถูะใจเหตตาจะอเมระัตุสัต ทำมรสาเพไิธรรมจชาริโนบูทิงสัมบัติบุนยามาทำเมริยาพรเวรทิเตอิศเรเบทสวดสรรพปฏิทานาคาถาท่านนี่ยไม่ยังไปทานาคาถาโยาพนัมาเซปุญญสิธานิกาตัสญาณานิกรารานิมีขา้าศัตร์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่เกินม,ม,มันจอมเณรผู้มีส่วนแห่งหมดที่ข้าไปได้ได้ทำในบัดน,นี้เตสัทนจ้าพาคินโนหนตรวจัตตานันต่ป,ปรมาณนะคะยังบุญทั้งหลายอื่นที่เข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณาวันตาจะไม่หามาตา ปิตาทยโยคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพาเจ้าเป็นต้นทิฏฐาเมจจะปยาทิฏฐาวาอันเยมัทัตวเวลินโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นและไ,ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอยื่นที่เป็นกลางสัตตาสิทันติโลกสสมิงเตภูมาจาตุวานิกาและมีเป็นกันนั่งอยู่ในโลกก่อในภูมิสามเกิดในกัมมันตีการเจก็จตุวการาสองพรลันตา,นนานเาาตาาาตาพราะ,ะเพราะเลยมีขันท้าละขันหนึ่งและขันที่ทั้งที่นในภูมิหนาและภูมิใหญ่ยาตังเยปิชาณเมสัตว์เหล่าใดรอบการให้ส่วนบ ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ชอบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้เทวาเทสังนิเวทะย,ทยขงขอเทพทั้งหลายจ,งจ้งแจ้งให้สัตว์เหล่านั้นวิาานานญาตินานาปุญญาณานุโมทนาเหตุตุนาเพราะเหตุคือนุโมทานาบญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วสัพเพสัตสตาสตาของตัวอวีระสุขาชีวินโนเคมะปะทัญจจพรปนตุเตสาสาสิจตังสุภาขอสัตว์ทั้งปวงจงหยามีเวรอยู่เป็นทุกข์สมัยเถิดและจงถึงทางอันเสริมเถิดขอข้อหมอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอิจฉาอนุภาพแห่งความเพียรและให้ส่งให้การบูชาพระราตายด้วยการถา่ายทอดบทสนมพระสูตรพระริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกินมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากถูกภัยทางควงขอให้ข้จจาพเจ้าเจริญงทั้งโลกและทางธรรมขอจ่วยเทพเทวลาทั้งหลายปรดอำนนาในการสวส,วสยยายยมนและรมเหล่านี้เมื่อทุม่มาล้วดอยพรให้แก่ข้าพเจา้าแล้ววัตถุมงคลพระเ่งมลิินาโดมิ สมเด็จพระยานสังวันวับรบอนบริหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและจะจะสร้างและที่จะจะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยในภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสาเร็จศักดิ์สิทธุประการเทินสาธุ